สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคลิปมาอัปเดตให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เล่นลายตรงขอบก้นตะกร้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนลายเหมือนลายเกลียวเนาะ เหมือนเลขแปดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเล่นขอบตรงข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ตัวลายจะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเรามาดู วิธีทำกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะสอนขึ้นลายไปเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เรา เก็บเชือกเส้นแรกมาแล้วเนาะ หลังจากที่เราสอดเชือกนะคะ สอดเชือกแล้วก็เก็บ พันตัวหนอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้นลายตรงกลาง แล้วเราก็จะจบที่ ตัวหนอนแบบตรงอีกทีนึงนะคะ ก็ตัวนี้ทำทำไว้ให้ดูบ้างแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเลขแปดหรือว่าเป็นแบบเกลียวนะคะ ตัวนี้ลายมันจะอยู่ตรงกลางเนาะ มันจะมีตัวนี้จะเล่นนะเส้นตรงข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เป็นตัวหนอนสอง สองเส้นประกบกัน ตัวนี้เราจะเริ่มจากด้านข้างก่อนนะคะ ตัวนี้เราจะเริ่มจากด้านข้าง จะสังเกตว่าเชือกมันจะเฉียงเฉียง อ่า ตัวนี้เราก็ดึงย้อนมันหน่อยนะคะ มันเฉียงไปฝั่งไหนให้เราดึงย้อนกลับมานะคะ ให้เราดึงมันย้อนกลับมาให้มันตรงๆหน่อยเนาะ อ่า ตอนนี้เราก็จะเริ่มจากตัวสีทองก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากสีทองก่อน ตัวนี้ เราจะดึงเส้นแรกมาเลย ดึงเส้นแรกเฉียงมาฝั่งซ้ายมือนะคะ เสียง อ่า เฉียงมาฝั่งซ้ายมือของเราเอง จากนั้น เราก็จะใช้เส้นที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ ตอนพัน เราจะต้องเรียงเส้นนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เชือกเส้นที่หนึ่งพันตัวหนอน ตัวนี้เราจะพันสองครั้งนะคะ พันสองครั้ง เส้นที่หนึ่ง อ่า ต่อไปเส้นที่สอง พันตัวหนอนไปอีก ตัวนี้ก็พันให้ชิดกับขอบบนเลยนะคะ เส้นที่สาม ตัวนี้พันให้ชิดกับขอบบนเลย เส้นที่สาม อ่า พันตัวหนอน เส้นละ เส้นละสองครั้งนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่ อ่า เสร็จแล้ว ตัวนี้จะเริ่มแรกเนี่ยเราจะพันตัวหนอนไปสี่เส้น จากนั้น อ่า เห็นไหมว่ามันจะมีสี่เส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะดึงเส้นแรก เฉียงมาเหมือนเดิม และใช้เส้นที่สอง สาม สี่ เป็นตัวพันตัวหนอน ตัวนี้เราจะต้องดัด ดัดเชือกเส้นหลักนะคะ ให้มันโค้งๆหน่อยเนาะ ให้มันเป็นเหมือนเลขแปดนะคะ ให้มันโค้งๆ ก็เราก็จะพันตัวหนอนไปสามเส้นนะคะ อ่า จากนั้นเราก็จะดึงเส้นหลักเส้นบนสุดลงมา อ่า จะอยู่ดึงเส้นบนสุดลงมา พันตัวหนอนอีกรอบนึง อ่า ตัวนี้เราก็จะดึงให้มันเฉียงขึ้นด้านบนหน่อยนะคะ มันก็จะมีอยู่สามเส้นนะ อ่า สามเส้น แล้วเส้นที่สี่มันจะเป็นเส้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเส้นหลักของตัวหนอนตัวต่อไปนะคะ อ่า เส้นบนนะ จากนั้นก็ดึงเชือกมาอีกสามเส้นนะคะ ก็พันเรียงหนึ่งสองสามไป พันเส้นละสองครั้งเหมือนเดิม เส้นที่สอง นะ ตัวนี้ก็จะพันเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ พันสามเส้น เส้นละสองครั้ง อ่า เส้นละสองครั้ง จากนั้นเราก็จะจับเอาเส้นที่สี่ของ ของตัวแรกเมื่อกี้นะคะ อ่า เราจะทิ้งไว้สามเส้น สามเส้นนี้เราทิ้งไว้เลย เราจับเอาเส้นสุดท้ายหรือว่าเส้นที่สี่มาเพื่อมาเป็นเส้นหลักนะคะ เพื่อมาเป็นเส้นหลัก จากนั้นก็ใช้สามเส้นเมื่อกี้ที่เราพันไปเมื่อกี้ ขึ้นมาพันต่อ อ่า จัดทรงมันหน่อย ดัด ดัดมือด้วยนะคะ ให้มันเป็นเลขแปดสวยๆนะ เฉียงขึ้นด้านบนเลย จากนั้นก็ใช้เส้นแกนด้านบน อ่า อ้อมลงมา อ้อมลงข้างล่างนะคะ จากนั้นก็พันกับเส้นแกนเส้นล่างเลย พันสองครั้งเหมือนกันนะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นเลขแปดแล้วเนาะ อ่า อ่ะ สามเส้นตัวนี้เราก็จะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นที่สี่เส้นนี้เป็นเส้นหลัก ต่อไปเป็นสีน้ำเงิน ก็ดึงสีน้ำเงินมาสามเส้นนะคะ ดึงมาสามเส้น พันตัวหนอนต่อ อย่างตัวนี้ถ้าสมมุติว่ามันพันไปแล้วเนี่ย มันเกิด หย่อนหรือว่า ตัวเส้นของมันไม่ตรงกันนะคะ หรือว่ามันมันมันหย่อนหรือมัน ตึงอะไรเกินไปเนี่ย เราสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนหรือว่า อ่าคือดัดแปลงอะค่ะ ดัดแปลงได้เนาะ อย่างถ้าสมมุติว่าเราจะใช้เส้นหนึ่งสองสามเลยเนี่ย มันอาจจะ อาจจะทำทำทำไม่ได้หรือว่ามัน อ่ามัน มันหย่อนเกินไป ก็ให้เราทิ้งเส้นแรกอะไว้เลย หรือถ้าถ้าใครสามารถพันได้ทุกเส้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าสามารถพันได้ทุกเส้นก็โอเค เนี่ยตัวนี้ก็พันเรียงไปหนึ่งสองสามเหมือนเดิมนะคะ อ่าหนึ่งสองสามสามเส้น จากนั้นเราก็ใช้เส้นแกนบนลงมาข้างล่างอ่า มาพันต่อนะคะ อ่าแอบมีเท้า <laughs> ของไอ้ตัวเล็ก ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยด้วยเนาะ ตัวเล็กจะมากวนหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะคะ อ่า ก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จน รอบตะตะกร้าเลยแล้วนะคะอ่า ตัวนี้ก็เส้นหลักเส้นบนจะเป็นสีทองเนาะ ก็ดึงมาสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ ก็พันไปสามเส้นเหมือนเดิม อ่ามาถึงจุดนี้แล้วน่าจะน่าจะทำได้เนาะ ตัวนี้ดูดูแล้วไม่ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ อ่ายังไงก็รบกวนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ เวลาลงคลิปใหม่นะคะ ส่วนใครที่สนใจจะเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ แอดไลน์มาเลย เดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มานะ มาคุยกันก่อนนะคะ อยากได้ไลน์ไหนอ่าลอง ทักไลน์มาก่อนได้นะคะสำหรับท่านที่อยากเรียนออนไลน์นะคะ อ่า ก็จะเฉียงขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขแปด จากนั้นเราก็จะดึงเส้นหลักเส้นบน อ้อมลงมานะคะ แล้วก็มาพันตัวหนอนต่อ อ่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นลักษณะของเลขแปดเลยนะคะ ก็เดี๋ยว เราก็จะมาทำ อ่าพันตัวหนอนเส้นตรงเส้นล่างนะคะ เพื่อเป็นตัวปิดของมันอีกทีนึง นะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้เส้นแรกสุดเนาะอ่าเส้นแรกสุดเลยนะคะ เฉียงมาฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ให้เป็นลักษณะของเส้นตรงนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ เส้นที่เหลือเนี่ยขึ้นมาพันตัวหนอนนะคะ ทุกเส้นเลย พันเส้นละสองครั้งเหมือนกันนะคะ พันเส้นละสองครั้ง เรียงเส้นไปเลยนะคะ อ่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบตัวตะกร้า ก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้นอ่า ตอน ตอนจบมันอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะมาเชื่อมกันยังไงนะคะ ตัวนี้ให้เราเริ่มฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ใครจะเริ่มตรงมุมตะกร้าเลยก็ได้ หรือจะเริ่มตรงกลาง ด้านข้างก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเริ่มตรงกลางมันจะดูไม่ค่อยสวยเนาะ เราเอา เอาตรง จุดเริ่มกับจุดจบของมันเนี่ยแอบไว้ด้านข้างหรือว่าตรง ข้างเสานะคะ มุมเสาดีกว่าเนาะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรียงเส้นไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะ พอครบรอบก็เดี๋ยวเราก็จะ อ่า มาเก็บหรือว่ามาเชื่อมนะคะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะตัดปลายนะคะ ตัดปลายให้เหลือประมาณสัก สองมิลก็ได้เพื่อที่จะใช้ไฟแช็กลนตรงปลายมันอีกทีนึงนะคะ อ่า ตอนนี้ ผ่านมาจนถึง จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพันเส้นนี้ให้ดูนะคะ พันเส้นตรงหรือว่าหนอนตรงแบบ ปิด ปิดตัวลายมันอีกทีนึง เดี๋ยวตัวนี้จะทำตอนจบให้ดูนะคะ ว่าเราเก็บเชือกยังไงนะ นะ ตัวนี้เก็บ เก็บมาบ้างแล้ว พอเราเก็บเสร็จเนี่ย เราก็ ดึงขยับ ขยับเชือกหน่อยให้มันตึงๆให้แถวมันตรงนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นสีทอง สีทองเป็นเส้นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะสอดเข้าตรงข้างบนนี้เลย ใช้ไฟแช็กลนตรงปลายนะคะ อ่ะ จิ้มตรงนี้ลงไปเลยนะคะ ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราทำเมื่อกี้ อ่ะ จิ้มเข้าไปเลย จากนั้นก็ใช้ปลายเชือก สอดลงไปนะคะ สอดลงไปแค่นั้นเองนะ อ่า แค่นี้เอง ก็เดี๋ยวพอเราดึงเส้น เส้นตรงของแถวจบของมันนะคะ เราก็จะเก็บ เก็บเชือกพวกนี้ด้วยการมัดตัวหนอนอีกทีนึงอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวเส้นตรงของมันเนี่ย ก็เหมือนกัน ก็เก็บเหมือนกับ เหมือนกับลายด้านบนเลยนะคะ เก็บเหมือนกันเลย พอเราพันมาจนถึงเส้นสุดท้าย แล้วก็ใช้เส้นสุดท้าย เจาะเข้าไปตรงนี้เหมือนกันนะคะ อ่า เจาะเข้าไปตรงนี้ จากนั้นเราก็ดึงลงมานะคะ แล้วก็ล็อกลายมันหน่อย อ่า มัดอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการ อ่า การจบนะคะ เป็นวิธีจบของมัน อ่า ตัวนี้เป็น ตัวอย่างเนาะ ตัวนี้ทำมาจนจนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ตัดเชือกนะคะ ตัดปลายเชือก พอตัดปลายเชือกก็ใช้ไฟแช็กลนปลายเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วของการเก็บเชือกนะคะ เก็บเชือกก้นตะกร้า ก็เป็นลายเกลียวนะคะ มาฝาก หรือว่าลายเลขแปดเนาะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างๆแล้วเนี่ยจะมาตอบคลิปให้นะอ่าขอโทษค่ะ ขออภัยค่ะ จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะ หรือใครจะสนใจเรียนออนไลน์ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะ แอดมาคุยกันก่อนได้นะคะ เรียนไม่เรียนไม่เป็นไรเนาะ หรือใครไม่ไม่เข้าใจลายไหนยังไง อ่า ก็แอดไลน์มาถามได้นะคะ ตัวนี้ไม่หวงวิชานะ แอดไลน์มาคุยคุยกันก่อนได้เลยนะคะ อ่า ตะกร้าใบนี้จะเป็นปีแล้ว อ่า ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นลายขัดนะคะ เดี๋ยวจะลงวิธีทำลายขัดให้ดูอีกทีนึงนะคะ อ่า ตัวนี้คือเรียบร้อยแล้ว ตัดปลาย ลนไฟแช็ก ลนไฟเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเหลือแค่ ขึ้นลายให้จบนะคะ ตัวตะกร้า ก็จะขึ้นลาย เอ่อ เป็นลายขัดนะคะ ตรงช่องว่างที่เหลือ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แค่นี้ก่อนละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีและขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย